มารวยชวนฟัง ถ้าคุณไม่มีเวลาอ่าน เราจะมาอ่านให้คุณฟัง การวางแผนการเงินทำให้ชีวิตเดินไปข้างหน้าอย่างมีเข็มทิศ ที่มาบทความเรื่องอาชีพไหนวางแผนการเงินยังไง จากนิตยสารขวัญเรือนฉบับ 16-31 ธันวาคม 2560 เรื่องโดยกาญจนาหงส์ทอง ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสภาพไหน โสด มีชีวิตคู่ หรือไม่ ทำอาชีพไหน ก็ล้วนแล้วแต่ต้องการวางแผนการเงินด้วยกันทั้งสิ้น ด้วยเค้าโครงการวางแผนการเงินอาจจะไม่เหมือนกัน แต่แตกต่างกันที่รายละเอียดของแต่ละอาชีพ เรามาดูกันนะคะว่าคนที่อยู่ในอาชีพไหนต้องการจัดการเงินทองอย่างไร 1. ฟรีแลนซ์ ถือได้ว่าเป็นอาชีพยอดนิยมของคนในยุคนี้ โดยธรรมชาติของฟรีแลนซ์มีอิสรภาพในการทำงาน แต่จุดอ่อนคือรายได้ไม่สม่ำเสมอ ดังนั้นการวางแผนการเงินสำหรับฟรีแลนซ์จึงเป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่ง ทุกครั้งที่มีรายได้เข้ามา ให้รีบสะสมเงินออมตุนไว้ให้ได้มากที่สุด อย่าเพิ่งนึกถึงเรื่องใช้จ่ายหรือสนองความอยาก เช่น พอมีรายได้ปุ๊บ ให้รีบออมให้ได้มากกว่า 50% และไม่ควรลงทุนประเภทหวือหวา ยกเว้นว่าคุณมีความรู้เพียงพอ นอกจากนี้ควรทำประกันสุขภาพและประกันชีวิตไว้ด้วย เพราะฟรีแลนซ์ไม่มีบริษัท ไม่มีประกันสังคมมาคอยจ่ายค่ารักษาพยาบาลให้ 2. มนุษย์เงินเดือน มนุษย์เงินเดือนสามารถวางแผนการออมได้ง่ายกว่าฟรีแลนซ์ เพราะมีเงินเดือนประจำเข้ามาทุกเดือน แผนการออมที่ดีที่สุดคือ หักเงินออมเพื่อการลงทุนแบบอัตโนมัติ โดยเฉพาะการหักเงินลงทุนแบบอัตโนมัติจากบัญชีเงินฝาก ซื้อกองทุนประหยัดภาษีเป็นรายเดือน ได้ทั้งวินัย กำไรส่วนเพิ่ม และยังประหยัดภาษีอีกด้วยค่ะ 3. แม่บ้าน พ่อบ้าน อาชีพนี้ไม่ใช่แค่เลี้ยงลูกและดูแลความเรียบร้อยในบ้านเท่านั้นนะคะ แต่ยังมีส่วนสร้างสุขภาพทางการเงินที่แข็งแรงให้กับครอบครัวได้ด้วย ไม่ว่าจะช่วยสามีออกแบบวางแผนการเงิน ในเวลาเดียวกันยังต้องเป็นหมอคอยเช็คสุขภาพการเงินให้ครอบครัวด้วย และยังต้องรับบทคุณแม่ เป็นต้นแบบที่ดีเรื่องการใช้เงินให้แก่ลูกด้วย นอกจากนี้คุณแม่บ้านยังคงต้องศึกษาเรื่องลงทุนแทนสามีที่ทำงานนอกบ้านอีกด้วย เรียกได้ว่าเป็นหน่วยคุมค่าใช้จ่ายประจำบ้านกันเลยทีเดียวค่ะ 4. เจ้าของธุรกิจ หากคุณเป็นเจ้าของธุรกิจไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ นอกจากคุณต้องเข้าใจเรื่องกระแสเงินสด การบริหารคน การบริหารต้นทุนแล้ว คุณต้องไม่ลืมเรื่องตุนเงินสำรองเอาไว้รับมือเรื่องฉุกเฉิน และต้องวางแผนภาษีให้เป็นระบบ ในเวลาเดียวกัน เมื่อธุรกิจมีกำไร อย่าลืมเรื่องให้เงินทำงานช่วยคุณอีกแรง หากมีเงินเป็นกอบเป็นกำ การลงทุนโดยใช้บริการ private fund ก็ดีไม่น้อย เพราะอย่างน้อยคุณสามารถกำหนดผลตอบแทนและความเสี่ยงในแบบของคุณเองได้ 5. ข้าราชการ โดยปกติข้าราชการเงินเดือนไม่สูงนัก หากเทียบเท่ากับคนที่ทำงานในภาคเอกชน แต่คนกลุ่มนี้จะมีสวัสดิการทางด้านการเกษียณอายุ ผ่านกองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการ กบข.และสวัสดิการเรื่องค่ารักษาพยาบาลที่ค่อนข้างดี ในขณะเดียวกัน ความมั่นคงของรายได้ถือว่าสูงกว่าภาคเอกชนมาก เพราะถึงแม้เศรษฐกิจไม่ดี โอกาสที่จะถูกปลดออกการเป็นข้าราชการก็นับว่าน้อยกว่าพนักงานเอกชน แต่ข้าราชการเป็นหนึ่งในอาชีพที่สามารถขอเงินกู้ได้ง่าย จึงเป็นเหตุให้ข้าราชการหลายคนตกหลุมพรางได้ง่าย ทางที่ดีควรออมให้เยอะ ผ่านเครื่องมือการออมของข้าราชการ และเป็นหนี้ให้น้อยที่สุดค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับแนวทางการเก็บออมเงินของแต่ละคนแต่ละอาชีพ ถึงแม้อาชีพจะแตกต่างกัน แต่ที่ไม่ต่างก็คือ การวางแผนการเงินที่จำเป็นต้องมี เพราะเมื่อมีแผนการเงินที่ดี ชีวิตก็จะเดินไปข้างหน้าอย่างมีเข็มทิศอีกด้วยค่ะ คุณสามารถอ่านหนังสือดีๆ ทางด้านการเงิน การลงทุน เพิ่มเติมได้ที่ห้องสมุดมารวยค่ะเปิดโลกแห่งการลงทุน มารู้ที่มารวย